มื้อนี้มา
กองกันหลาย
มื้อนี้มา สัมภาษณ์ป้าเขียดกันครับ อันเป็นจั่งใดน้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้เฮ็ดงานอยู่บ้านเด้นี่เนาะ
งานอยู่บ้านจ้ะ
เออ เอากางเกงมาเปลี่ยนซิปครับ
ก็เลย
แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นเย็บผ้าส่งพร้อมครับ เบิ่งเด้อผลงานเพิ่น
ผู้ใดอยากมาเฮ็ดก็มาเด้อผู้ใดอยาก
เออ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงาน
บ่มีงานหวะ
เฮ็ดงานอยู่เรือนคือเพิ่นนี่ครับ
ผู้ใดบ่มีงานเฮ็ดก็มาเอาไปเฮ็ดได้
เออก็พอได้ใช้ได้สอยเนาะ
จ้า
นั่น
บ่ได้ใส่อยู่
จุเฮ็ดงานอยู่บ้านครับ ส่วนในงานเฮง เฮงหายากมาเฮ็ดอยู่บ้านนะครับเพิ่นน่ะเบิ่งเด้อครับ จากแต่ละตู้พุ่นครับ
บ่ได้ บ่ได้ขอ
เออ
เงินคนอื่นใส่
นานเห็นบ่ล่ะ
บ่ได้เป็นภาระผู้อื่นนะคะใส่เองเนาะ
เออ บ่ได้เป็นภาระผู้อื่นเพิ่นว่านี่นะครับ ดีแล้วครับพุ่นน่ะ มีจักรวางตั้งหลายตู้ครับ เออ โอ้พุ่นน่ะ
งานก็หลาย
นี่ผลงานครับผ้าก็ส่งบึงกาฬส่งอุดรนี่แม่นบ่
จ้า
เออ มีรถมารับบ่ครับ
มีรถมารับจ้ะ
อืมพุ่นน่ะครับเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บ
นี่ก็แม่นครับ
เอางานมาให้นำ
อืม มีรถมาส่งวัสดุพร้อม นี่กำลังรอเย็บเลยครับนี่
ผู้ใดสนใจผู้ใดว่ามีงานทำหวามา
อืม มีมีเย็บหยังแหน่นี่เสื้อบ่
กางเกงมีแต่กางเกงอย่างเดียว
กางเกงกางเดียวเนาะโอ้ยคักครับ นั่น รับซ่อมซิปรับซ่อมกางเกงพร้อมครับเสื้อผ้า
รับซ่อมให้อยู่ผู้ใดเอามาซ่อมก็ซ่อมจ้า
นาน โอ้คักคักคัก
อ่า
นี่แหละมีงานทำที่บ้าน
ราคากันเองราคาย่อมเยา
ฝีมือครับ เออ ทำงานในโฮมครับ พัดลมเย็นสบายแล้วนี่ <laughs> โอ้ บาสิมาสัมภาษณ์หลายมือแล้วครับถือโอกาสเอากางเกงมาซ่อมนำ โอ้ดีมากเลยครับ เออ มีรายได้อยู่บ้านครับ อันขันเมื่อยก็ออกย่างเหรียญเนาะออกกำลังกายเนาะเออ
จ้า เมื่อยก็ออกไปย่างเล่นน้ำหมู่เพิ่นนี่แหละคุยกัน
ครับ โอ้คักคัก
นั่นก็ย่าง
มาเด้อพี่น้องเด้อ จักหลายตัวมาซอยกันเฮ็ดได้นี่กันมีรายได้ผมได้นี่ อ่า ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้สวัสดีครับ
จ้า
นะครับผม